ขอเสียงหน่อยครับ เย้ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ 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 เป็นไงเพลงเปิดวงผมเป็นไงฮะดูยิ่งใหญ่นะครับผม สวัสดีนะครับแฟนๆเนสทุกท่านเลยนะครับผม ขอต้อนรับสู่มินิคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่3นะฮะ ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ
เนสเปล่า
สไตล์คืออะไรครับ
ไม่ทราบ
ฮะทราบไหมฮะ
สไตล์มาจากสไตล์
หรือว่าลูกเราพูดไม่ชัดสะกดผิด เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วมันคืออะไรนะครับผมขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ใครตั้งใจจะถ่ายวิดีโอบ้างไหมฮะ ไม่เป็นไรฮะอันนี้กล้องบ้านทราบแล้วครับอันนี้ตัวนี้โอเคครับผม ขออนุญาตชี้แจงนะฮะเป็นทางการจะได้เข้าใจตรงกันนิดนึงครับเนื่องจากวันนี้จริงๆอันนี้เป็นเหตุผลรองนะ กล้องบ้านก็ถ่ายแล้วผมอยากให้ทุกท่าน ชมการแสดงสดด้วยความสนุกสนานไม่ต้องกังวลเรื่องการถ่ายของท่านนะเนื่องจาก ผมก็ต้องขอห้ามทุกท่านที่ถ่ายอยู่ดีนะอยากให้งดกันเลยนะครับถึงถ่ายไปท่านก็ โพสต์ไม่ได้อยู่ดีนะฮะมันติดลิขสิทธิ์ทางด้านกฎหมายนะครับแต่วันนี้ครับ ดูจากคิวมีอยู่เพลงหนึ่งครับ ที่เป็นเพลงของค่ายเรานะอันนั้น เดี๋ยวทุกท่านฟังก็จะรู้ว่าเพลงอะไรอันนั้น ตามอัธยาศัยนะถ่ายอะไรแชร์ได้นะครับอันนั้น มันเป็นเพลงของค่ายเราเองนะครับไม่ติดปัญหาอะไรแต่ว่าอันอื่นต้องขออนุญาตจริงๆอันนี้ต้องขอความร่วมมือนะครับเพราะว่า เขาก็มี message เตือนเราอยู่นะครับไม่อยากให้มี ปัญหาด้านกฎหมายชมกันจบไปแล้วเดี๋ยวว่าผู้จัดเขาจะเดือดร้อนภายหลังซึ่งไม่ดีแน่ๆนะฮะอันนี้ต้องขอความร่วมมือ ทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้พร้อมกันยังครับโหวันนี้ป้ายไฟเยอะครับผม คนเยอะด้วยพร้อมยังครับขอเสียงหน่อยดังๆแฟนลูกสาวได้ออกมา โอ้ คนกับเสียงไม่ balance กันครับขอเสียงอีกทีครับ โอเค โอเคครับขอบคุณมากนะครับ part ของผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกับน้องเนสได้ครับผม